ถ้ารีเมคใครควรได้เล่นบทอะไรบ้าง แคสเพลิงบุญเวอร์ชั่นช่อง 7 ใครเหมาะสมเทียบเจนนี่อัลภาชน์ในบทใจเริง แซบถึงพริกถึงขิงจนเรตติ้งช่อง 3 ทะลุแซงช่องอื่นแบบไม่คาดคิดมาก่อนสำหรับละครเรื่องเพลิงบุญที่ตอนนี้พูดได้เลยว่ามีคนเกลียดใจเริงหรือเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณสำหรับเพลิงบุญเวอร์ชั่นปี 2560 ที่นายนักแสดงเบลล่ารานีแคมเปญรับบทพิมาลา เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณรับบทใจเริง ป้อง – ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์รับบทฤทธิ์และหลุยส์สกอตรับบทเทิดพันธ์มาแสดงนำต่างต้องยอมรับเลยว่าทีมงานและทีมนักแสดงทำการบ้านมาค่อนข้างหนักจะได้เตรียมงานละครเรื่องเพลิงบุญมาถึง 8 ปีเลยทีเดียว ยิ่งต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัย และต่อสู้กับการตลาดกระแสคนดูอะไรหลายๆอย่างกำลังเป็นหัวข้อที่มีคนพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับการเปลี่ยนตอนจบของละครเพลิงบุญเพราะเมื่อเร็วๆนี้ผู้จัดสาวคนเก่งจ๋า – ยศสินี ณ นครได้เผยว่าได้ตัดสินใจหรือตอนสุดท้ายของละครเรื่องนี้ขึ้นมาทำใหม่เพราะความรู้สึกที่มีกับนักแสดงผู้ล่วงลับ เก๋ – บุญพิทักษ์ จิตต์กระจ่างซึ่งรับบทใจเริงเวอร์ชันแรกที่เสียชีวิตไปเมื่อ 22 ปีที่แล้วทั้งๆที่เพิ่งเริ่มถ่ายละครไปได้แค่ 2 ตอนเท่านั้นดูเหมือนว่าไม่ว่าเพลิงบุญเวอร์ชันไหนปฏิเสธไม่ได้ผู้ที่มารับบทใจเริงปังทุกคนจริงๆโดยเวอร์ชันล่าสุดที่สวมบทบาทโดยเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณตกเป็นประเด็นร้อนระอุไปทั่วโลกออนไลน์ตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดกล้องจนถึงโค้งสุดท้ายแถมคว้าเรตติ้งตอนจบไปสูงมากทำเอาชนะช่อง 7 ในตอนนั้นอีกด้วยจากเหตุการณ์นี้ทำให้ต้องมีการแคสนักแสดงที่มารับบทใจเริงใหม่ซึ่งผู้ที่มารับบทคือหน่อยบุษกรซึ่งเธอได้ตั้งปณิธานว่าจะทำเต็มกำลังเพื่อเติมเต็มในส่วนของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับและจากความทุ่มเทอย่างสุดตัวในครั้งนี้ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นจากเวทีโทรทัศน์ทองคำสร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากขณะหลายๆคนก็รู้สึกเสียใจแทนเก๋ – บุญพิทักษ์หากชีวิตยังดำเนินต่อไปเชื่อว่าเธอคงเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวค้างฟ้าของวงการบันเทิงเมืองไทยอย่างแน่นอนสมมุติเพลิงบุญอยู่ช่อง 7 ใครเหมาะกับบทไรบ้างโดยมีความเห็นของโซเชียลเข้ามาตอบไว้ว่าใจเริงอ้ำพัชราภาพิมมาลาช่อง 7 ใจเริงขวัญอุสามณีอยากให้กลับมาเล่นช่อง 7 หน้าลอยมาเลยแซบแน่พิมพ์กรินอัสดาพรเคนลี่พิมมาลา มุกดา ใจเริง เปรี้ยวทัศนียา และสองคนนี้กำลังเป็นกระแสในละครภาคต่อ โซเวลี และบ่วงวิมาลา บอกเลยว่าอยากเห็นทั้งคู่แสดงด้วยกันสักครั้ง และมุกดานั้นได้พิสูจน์แล้วว่าเธอมีความสามารถพอที่จะเล่นละครขึ้นหิ้งของช่อง 3 ได้ด้วยฝีมือกวาดเรตติ้งไม่ว่าจะประกบคู่กับเข้มหัสวีหรือไมค์ภัทรเดชหรือพระเอกคนอื่นเธอก็เอาอยู่ส่วนเปรี้ยวทัศนียานั้นเล่นบทที่ร้ายและตราตรึงใจคนดูมานานหลายปีแล้วอยากให้ช่องดันน้องมากกว่านี้เพราะมีใบหน้าสวยเก๋แถมน้ำตาสั่งได้บอกเลยว่าเป็นใจเริงเวอร์ชันช่อง 7 คงแซ่บแน่ๆ